大家好 สวัสดีค่ะ เจอกันครั้งที่สามแล้วนะคะ 三市นะคะ 三市见面นะคะ ก็มาคัดชื่อเมืองหลวงที่สำคัญสำคัญของประเทศต่างๆในโลกนี้นะคะ โฉตูนะคะ ผ่านไปสิบประเทศแล้วนะคะ สองคลิป โอ้ ขออภัยนะคะ กล้องมันโฟกัสไม่ค่อยดีนะคะ ไหม เมื่อสักครู่นี้ไม่แน่ใจว่าเขียนเห็นไหมนะคะ เดี๋ยวเขียนให้ดูใหม่เนาะ โซตูนะคะ โซตูคือเมืองหลวงนะคะ เมืองหลวง ไป ไปสิบเมืองแล้วนะคะ สองคลิปที่ผ่านมานะคะ วันนี้คลิปที่สามก็จะได้อีกห้าชื่อเนาะ ห้า ห้าชื่อเมืองหลวง ขอโฟกัสนะ คือรู้สึกแบบว่าไฟมันไม่ค่อยสว่างนะคะเพื่อนๆ แล้วก็มีปัญหามากเรื่องไฟ โอเคนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะที่เข้ามาแล้วนะ ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ กดคอมเมนต์นะคะ กดพิมพ์คอมเมนต์พูดคุยกันนะคะ อยากให้เขียนคำไหนนะคะ ก็มาคอมเมนต์ไว้ได้นะคะ เขียนได้ก็จะเขียนให้ดูนะคะ มาดูประเทศที่หนึ่งของวันนี้นะคะ โปหลินนะคะ เขาเขียนตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ เพราะว่าเขาเป็นจวนหมิง โปหลิน เรียนเสียงประเทศอะไรคะ คุ้นๆไหม คือเบอร์ลินนะคะ ของประเทศเยอรมันนะ มาเริ่มคัดกันเลยค่ะ นี่ลินมาทั้งป่าเลยนะคะ มู่สองตัวติดกันคือลินนะคะ กรุงเบอร์ลินนะคะ โปหลินนะคะ มาต่อกันตัวที่สองเลยนะคะ อันนี้จะค่อนข้างเขียนยากนะ ผิงหลังนะคะ ผิงหลัง ผิงหยางนะคะ คืออะไรคะ อันนี้โอ้โหยากนะ คือเปียงยางนะคะ เมืองหลวงของประเทศเกาหลีเหนือนะคะ มาเริ่มคัดกันเลยนะคะ ผิงตัวนี้มาจากคำว่าผิงอันนะ คัดไม่ยาก แต่มาคัดยากตรงคำว่ายาง คำว่าหยั่งนะคะ ผิงหยั่งนะคะ เขามีหลายขีดมากนะคะ หึงสองขีดนะคะ สู้สองขีด ปิดด้วยหึงนะคะ แล้วก็เพีย สู้ถี เพีย แล้วก็หน้านะคะ ตัวนี้ค่อนข้างยากนะคะ เปียงยางนั่นเองนะคะ บ้านเราเสียงเปียงยางเนาะ มาดูตัวที่สามของวันนี้นะคะ เจอศัพท์ยากไปเลยนะคะเมื่อกี้ เมืองที่สามนะคะ หมานีลา อันนี้เพื่อนๆน่าจะรู้แล้วนะคะว่าคืออะไรนี้เรียนเสียงได้เหมือนเหมือนมากๆนะคะ อันนี้ หมานีลา ก็คือกรุงมะนิลานะคะ ประเทศฟิลิปปินส์ใช่ไหมคะ มาเริ่มคัดกันเลยค่ะประเทศฟิลิปปินส์นะคะ หมานีลา ตัวหนีนี่ไม่แน่ใจว่าเขียนถูกหรือเปล่านะคะ ขอเช็คนิดนึงนะคะ เพราะว่าคุ้นๆว่าอาจจะมีอีกสักขีดหนึ่ง อืม ถูกแล้วนะคะ หนีตัวนี้ เขียนคล้ายๆกับคำว่าเนอะใช่ไหม อ๋อ ถ้าเนอะมันจะมีตัวนี้เนาะ เนอะมันจะมีตัวโขอยู่ข้างหน้านะเสียง นี่นะคะ คำเสริมน้ำเสียงนะคะ เนอะมันจะมีตัวโขอยู่ข้างหน้าเนาะ ตอนนี้คือหนีลานะคะ หมานีลา คือกรุงมะนิลาของประเทศฟิลิปปินส์นั่นเองนะคะ โอเค มาเจอมาอีกต่อเลยนะคะ เพื่อไม่เสียเวลานะ ตัวที่สี่นะคะ ซื่อ หยาเจียตา หยาเจียตานะคะ อันนี้ก็ อันนี้ก็แบบ เหมือนอยู่เหมือนกันนะคะ หยาเจียตา จาการ์ตานะคะ ประเทศอินโดนีเซียนะคะ เจียตา เสียงสาม มาเริ่มเขียนกันเลยนะคะ อันนี้ค่อนข้างเขียนยากนะเพื่อนๆ หยาเจียตานะคะ จาการ์ตา ประเทศอินโดนีเซียนะคะ แล้วก็มากันที่คำที่ห้านะคะ คำที่ห้า เมืองหลวงเมืองที่ห้าของคลิปนี้นะคะ อืม ตัวนี้นะคะ การเผยลานะคะ การเผยลานะคะ คือแคนเบอร์รานะคะ แคนเบอร์รา เมืองหลวงของประเทศอะไรคะเพื่อนๆ เมืองหลวงของประเทศออสเตรเลียนะคะ เขาออกเสียงว่าการเผยลานะคะ อันนี้เป็นเสียงอินนะ เริ่มคัดกันเลยนะคะ อันนี้ก็จะคัดยากนะ เมืองหลวงของประเทศออสเตรเลียนะคะ ถ้าเกิดว่าคลิปของช่องขีดเขียนในคลิปไหนนะคะ บังเอิญมีเหล่าซือที่สอนภาษาจีนเข้ามาเจอนะคะ ถ้าเกิดออกเสียงผิดหรือว่ามีตรงไหนผิดนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะเหล่าซือเพราะว่าอันนี้ก็ไม่ได้เรียนแล้วก็ไม่ได้เป็นครูนะ แค่แบบชอบเขียนแล้วก็มาแชร์กับช่องเพื่อนๆช่องขีดเขียนเฉยๆนะคะ ขอแก้ตัวแบบนี้นะคะเหล่าซือ โอเคนะคะ แล้วนี้ก็เรามาได้กันห้าประเทศแล้วเนาะ ไม่ใช่ไม่ได้กันเนาะ พูดผิด เขียนมาได้ห้าประเทศด้วยกันนะคะ เนี่ยภาษาไทย ฉันก็ใช้อีฉันก็ใช้ผิดนะคะเพื่อนๆ ห้าประเทศ สามคลิปก็รวมเป็น สิบห้า แล้วนะ เมืองหลวงที่สำคัญของประเทศไทยนะคะ ประเทศจีนเขาใช้คำเลียนเสียงแบบนี้นะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆเช่นเคยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์ พูดคุยเข้ามาเป็นกำลังใจกับช่องขีดเขียนด้วยนะคะ เจอกันคลิปนี้ เจอกันแค่นี้ค่ะ ใจเจียน